สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดียัง เอฟ ซี เด่นไกลด้วยนะครับ อยู่กับช่องพระสิริมนต์พระโคครับนี่ มาหาขนุนก่อนครับนี่มาส่งเสบียง ครับขอบพระคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ร่วมสนับสนุน หญ้านะครับอาหารป้อนช้างกับครอบครัวเรานะครับนี่ ขอบารมีพระครูประกรรมปกปักรักษาครอบครัว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับบุญกุศลเกื้อหนุนหนุนนำยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับนี่ ก็ส่ง ความสุขให้กับช้างนะครับความอร่อยนี่เยอะนะครับ เต็มคันนะครับนี่ ทั้งสี่เชือกของเรามีของหวานด้วยนะครับนี่ กล้วยครับกล้วย กล้วยก็มาส่งครับกล้วย กล้วยจากท่านมหาด็อกเตอร์เอกกวินนะครับนี่ สนับสนุนกล้วยมาให้นะครับสนุนมาดีสวยกันเร็ว นุนเอ้ย นุนเสียง เสียงดีนะเสียง นี่ครับ เมื่อวานตอนเย็นเรามาโยนยากออกประมาณคืบหนึ่งนะครับนี่ มีรอยอยู่นะครับนี่ ออกนิดหน่อย นี่สายแล้วนะครับแห้งแล้ว ช่วงกลางวันไม่ค่อยออกนะครับนี่จะออกช่วงเย็นๆนะครับ ช่วงอากาศเย็นๆ ช่วงเล็กๆก็ออกไม่ค่อยเยอะนะครับนี่ออกประมาณนี้นะครับนี่ รถของเราก็มีปัญหานะครับนี่รถ จอดก็สตาร์ทไม่ได้แล้วนะครับนี่ ไม่เกาะนะครับนี่ อ่ามาแล้วครับมาแล้ว สตาร์ทไม่ได้ครับเมื่อกี้ นึกว่าจะได้เดินกลับบ้านนะครับนี่ โอ้ จอดพักเกือบสิบนาทีแล้วนะครับ กุญแจไม่เกาะนะครับไม่สตาร์ทให้ มันลูดไปเลยนะครับ ไม่ใช่ช่างด้วยนะครับนี่ มาดูพื้นที่ของเรานะครับนี่ พื้นที่ไอ้นายของเรา ประจำกายช่วงนี้ไม่ไว้ใจนะครับนี่ต้องถือไม้สอยมดแดง รูก็เปิดนะครับนี่ ช่วงเย็นจะออกแค่ช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นช่วงกลางอากาศเย็นๆนะครับ เป็นช้างที่ ร้อนไม่ชอบเล่นโคลนครับนี่ เล่นน้ำแต่ไม่เล่นโคลนมันก็ยอมเหมือนกันครับนี่ อากาศร้อนๆเท่าไหร่ไม่สาดสาดแต่น้ำนะครับไม่เล่นโคลนยอมเหมือนกัน นี่นะครับก็พอมีน้ำอาศัยได้อาศัยนะครับบริเวณนี้ และอาศัยบ้าง กับจังหวะเวลาอย่างนี้นะครับนี่ อยู่ให้ถูกที่ถูกเวลานะครับนี่ ก็ยังพอ ถูไถได้นะครับ แต่ก่อนน้ำจะเยอะนะครับวันนี้เขาสูบปลานะครับนี่ แต่ก่อนน้ำจะเยอะตอนมามาใหม่ๆนะครับมาเล็กๆบริเวณนี้นะครับน้ำจะท่วมนะครับบริเวณนี้ ตอนแรกๆก็ เอาขนุนมาไว้บริเวณนี้นะครับแต่ก่อน ถ้าใครจำกันได้นะครับบริเวณนี้เราจะพาขนุนกับพรทิพย์ มาอยู่นะครับนี่ พอดีว่าเขาสูบน้ำนะครับ สูบจับปลาไปแล้วก็เหลือประมาณนี้นะครับก็ยังพออาศัยอยู่ได้นะครับ ไม่ขาดน้ำยังกินยัง พอประทังไปได้กับช่วงเวลาจังหวะนี้นะครับ เราดูอาการไปก่อนนะครับเนี่ย เราดูอาการเพื่อความปลอดภัยนะครับ อย่างดีที่มีร่มให้อยู่นะครับนี่ร่มต้นว่านะครับต้นว่า สบายไปอีกเปลาะหนึ่งครับนี่ อย่างไร ได้อ่อนใจได้ได้ได้มีกำลังใจบ้างครับได้มีอะไร ได้มีที่อยู่ที่อาศัยเราแค่เอามาส่งหญ้านะครับนี่ น้ำสบายร่มอยู่ รถมาถึงหญ้าถึงพร้อม ครบ ไม่มีอะไรที่ต้อง หนักใจนะครับสำหรับขนุนของเรา ก็ดูเราดูอาการไปเรื่อยๆก่อนนะครับนี่เราไม่ไม่รีบร้อน เพื่อความ แน่นอนนะครับเพื่อความชัวร์ ใช่ไหมนาย นี่สำหรับกระปืนครับช่วงเย็นออกประมาณคืบหนึ่งครับช่วงเย็น ช่วงเย็นๆเดี๋ยวเราทำธุระก่อนนะครับนี่ นี่ครับเราลงหญ้าไว้แล้วนะครับเรียบร้อยแล้ววันนี้อากาศร้อนมากนะครับนี่ ร้อนร้อนจริงๆครับนี่ สุดยอดนะครับสุดยอดเลยแต่ยังไงเราก็สู้ๆนะครับนี่ เป็นกำลังใจ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อย่าท้ออย่าแท้เป็นกำลังใจให้กับตัวเองมากๆนะครับนี่ กับหน้าที่ของเราที่ต้องทำนะครับนี่ นี่คือวิถีชีวิตที่บรรพบุรุษได้สืบทอดไว้ให้นะครับนี่ ไม่รู้ทำเพื่ออะไรครับน้ำก็น้ำบางทีนะครับบุกป่าฝ่าดง มาอยู่กับธรรมชาติไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะครับนี่ ก็ไม่รู้จะบรรยายนะครับ โปรด พิจารณา นี่ครับ ขนุนของเรา เนื้อตัวแน่นนะครับนี่ จะมีเหลือบเยอะนะครับบริเวณนี้เหลือบ ดูครับตามตัว ไม่ค่อยเป็นช้างไม่ค่อยจะเล่นโคลนนะครับนี่ อาบน้ำแต่ไม่เล่นเล่นน้ำแต่ไม่เล่นโคลนนะครับนี่ก็แปลก โคลนเยอะแยะไม่มาสาดป้องกันตัวไว้นะครับนี่ เพื่อป้องกันแมลงป้องกันเหลือบนะครับนี่ เอก็ไม่ยอมเล่น เล่นก็เล่นแต่น้ำ แปลกอีกอย่างหนึ่ง ร้อนๆไม่เล่นโคลนสาดตัวนะครับนี่ ก็งึดน้ำเจ้าหลายเนาะไอ้นาย ฮานาย น้ำก็มีโคลนก็มี เออ เสร็จเสร็จทุกอย่างแล้วก็ช่วยตัวเองเด้อมีให้ทุกอย่างแล้ว ร้อนก็อาบน้ำหิวน้ำก็กินน้ำ จัดการก็ย่ามาส่งแล้วนี่ เเราก็เตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วนี่เซฟทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่ปอกตัวยู เรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนี่ ไม่เหมือนครับพี่ใหญ่นะครับพี่ใหญ่เราไม่มีโอกาส ไม่ได้ตั้งตัวนะครับพี่ใหญ่ พี่ใหญ่เราไม่ได้ตั้งตัวเลย เชือก เราผูกเชือกไว้นะครับผูกเชือก เชือกนี้ก็จะโอเคอยู่นะครับ นี่ครับตัวยู ตัวยูสองตัวนะครับกับตัวใหญ่ วันนั้นเรานี่นะครับไปต่อ ไปต่อเชือกอย่างนี้นะครับกับพี่ใหญ่อีกเส้นหนึ่งมาใส่ตรงนี้นะครับนี่ ใส่ตรงนี้เป็นสองเส้นแล้วก็เป็นโซ่ไปนะครับนี่ ก็ได้มาตรฐาน เพื่อความปลอดภัยนะครับเราต้องจำเป็นต้องใส่พี่ใหญ่เป็นสองเส้น เพราะเชือกเส้นเก่ามันจะมันจะเก่านะครับเชือกเส้นเก่าเส้นนี้นะครับนี่เชือกนี้เชือกนี้เป็นเชือกใหม่นะครับนี่ มันจะโอเคอยู่นะครับนี่ นี่นะครับวิธีที่เราต่อไอ้กับเชือกนะครับนี่ มาตรฐานอยู่ครับดูลึงครับลึงจะใหญ่มากนะครับ นาย นี่นะครับ ใกล้นิดเดียวนี่ น้ำทั้งโคลนมีให้เล่นนะครับ สาดแค่ตัวนะครับนี่ไม่ยอมเล่นโคลนยอมเหมือนกันครับนี่ มีพร้อมโคลนอย่างดีเลย โคลนใส่แล้วก็ถูต้นไม้ต้นไม้ก็มีให้ถูนะครับนี่ แปลกเหมือนกันไม่ยอมเล่นโคลน เออ ไม่รู้จะทำยังไงครับ ทำให้เขาทุกอย่างแล้ว ก็ให้เขารู้จัก เอา ต้องทำให้เป็นนะครับนี่เรียนรู้เรียนรู้กับธรรมชาติให้ได้ เพื่อความอยู่รอดของเขาเองนะครับนี่ เรามาโยนหญ้าเมื่อวานนะครับนี่ ลึงจะออก ขมับข้างนี้ จะไหลทั้งสองข้างครับเมื่อวานประมาณคืบหนึ่งครับ แต่ช่วงกลางวันร้อนๆนี้ไม่ออกนะครับ เนื้อตัวมันนะครับไอ้นายของเรา ดูลึงด้านหลังครับดูลึง ลึงจะเต็ม ก็ยังไม่มีอาการ น่าวิตกกังวลอะไรนะครับนี่ปกติ นายเอ้ย ร้อนเล่นน้ำนายเอ้ยโคลนก็เล่นไป ร้อนๆจะยืนตากแดดทำไมเนาะเจ้านี่ก็ได้ พี่ใหญ่จะได้ถ้าได้อย่างนี้นะไม่ต้องมีปัญหาเลยครับนี่ ถ้าพี่ใหญ่ให้ต้นไม้อย่างนี้ สบายเลยไปแล้วนาย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่ร่วมสนับสนุนอาหารป้อนช้างนะครับ เพื่อสับปะรดครอบครัวช้างของเรา ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยและขอบคุณ ดรมหาเอกวินด้วยนะครับสำหรับกล้วย กุศลเกื้อหนุนทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ